เห็นด้วยไหมเอากริปเพนบินไปทิ้งไข่ที่บ้านฮุนเซนจบเลยใช่ครับแล้วไม่ต้องบอกจริงๆเขาอาจจะคิดแต่ว่าไม่รู้ทำยังไง แต่จริงๆนะถ้าปล่อยมันไว้เนี่ยมันยังแว้งกัดประเทศไทยอยู่เสมอครับอีห่าเนี่ย แล้วแว้งกัดไม่สัมพันธ์สำคัญเท่านะอีห่าเนี่ยมันมีสายสัมพันธ์กับนักการเมืองชั่วไทยนี่ผมถามตรงๆนะ คุณไม่คิดหรอว่าไอ้ห่าเนี่ยยังคุยกับคนในคุก คุณไม่คิดหรอว่าไอ้เวรเนี่ย ยังคุยกับคนในคุก ผมเชื่อ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ว่ามันยังคุยกันอยู่ อยู่ในคุกคุณไม่ได้เหรอคุยได้มีเงินมีเงิน คุยคนในคุกเสร็จต้องคุยคนนอกคุกด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย บ้านเมืองไม่มีทางสงบ ถ้าไอ้เวรนี่ยังหายใจอยู่ ตบมือข้างเดียวไม่ดัง คือนักการเมืองชั่วของเขมรกับนักการเมืองชั่วของไทย จะดึงปลั๊กออก ดึงปลั๊กใหญ่ก่อน ถอดปลั๊ก อีฮุนเซน ตอนนี้ผมบอกเลยนะเอออเมริกามาเลเซียมันก็ยื้ออยู่ไงนะมันต้องเสือกตาม ตามฟอร์มมันอ่ะเพราะมาเลมันก็มีเอี่ยวอยู่กับอีบอนนี่นี่อีเขมรเห็นป่ะเสื้ออีเขมรน่ะนาคาเลยนะ หนึ่งมาเลเซียมีเอี่ยว สองอีนางอุสา อีนางอุสาเนี่ยมันก็ต้องการพูดง่ายๆ บ้านเมืองอย่างเขมรเนี่ย คือเป้าหมายของมันเพราะว่า คือมันไม่ได้ต้องการประชาธิปไตยเหี้ยหรอกอีนางอุสาเนี่ยมันต้องการบ้านเมืองที่มันครอบงำได้ นะอเมริกาเนี่ยมึงคิดว่าเขมรเนี่ยมีประชาธิปไตยกว่าประเทศไทยเหรอเออถ้ามึงคิดงั้นมึงก็โง่ มันรู้แต่ประเทศที่สามารถครอบงำและซื้อนักการเมืองได้ มันก็ต้องถือหาง เขมร แล้วมาถือหางเขมรปั๊บ สิ่งที่ตามมาคือสื่ออีนางอุสา คุณคิดว่าเนี่ยผมถามฝรั่งเดินอยู่ในประเทศไทยอ่ะ นะนักการทูตมันก็รู้ทั้งนั้นแหละว่าเขมรมันยิงเรามาตลอด ซี เอ็น เอ็น มันจะโง่เหรอนี่ บี บี ซี ไม่ยังโง่เลย ฝรั่งเดินถนนมันยังรู้เลยว่าใครยิงใคร บี บี ซี นะมาทำโง่เหมือนกัน บี บี ซี ไทยนะคุณไปดูนะวันนี้ชวนเชิญชวนไปจอดรถ บี บี ซี ไทย บี บี ซี บี บี ซี ไทยก็ประนามไทยเหมือนกันผมเลยไปเขียนในเพจมันเลยนะว่า ควรจะมีกฎหมาย เนรเทศ เอาผิด สื่อที่มันเผยแพร่ข้อมูลเท็จและเป็นปฏิปักษ์ต่อความมั่นคงของประเทศไทยเนี่ย นี่ไง บี บี ซี นี่ไง